วัสดีครับพีเพนะผมวันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว HONOR X8 กับมือถือที่พีซื้อมา 2,990 บาท ตอนนี้ของมันหมดแล้วครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าพวกตัว Honor X9 Honor X7 Honor X6 หรือว่า Honor X7b X9b X8b ด้านล่างคลิปนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่า ณ ปัจจุบันเจ้าพวกนี้ก็ยังคุ้มค่าเปรียบเสมือนตัวเจ้า HONOR X8 เหมือนกับผมวันนี้พี่จะมารีวิวว่าหลังจากใช้งานมันเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว HONOR X8 ที่พี่ใช้งานผม คือพี่ใช้จริงรีวิวเองครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงก่อนว่าสเปคกับราคา 2,900 บาทที่พี่ใช้งานมาเกือบจะ 2 เดือน มันเป็นไงบ้างครับ อยากให้ดูก่อนว่า body คือมันเกิดรอยยากมากครับ เป็นเรื่องที่บอกเลยว่ามันมีความโค้งมนและความแบนที่ลงตัวครับ ความบางของตัวเครื่องคือออกแบบได้อย่างสวยสดงดงามครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่มันสวยจริงนะตัวนี้นะครับ นี่โคตรสวยครับ ชิปผมตัวนี้ใช้ Snapdragon 680 6 นาโนเมตรผมตัวนี้เนาะหน้าจอ 6.7 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบตัว Full HD Plus นะผมตัวนี้ 90 เฮิรตซ์โห หน้าจออย่างสวย กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย กล้องหลังอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลผมตัวนี้เนาะถือว่าโอเคมากผมสำหรับตัวนี้ แล้วก็มี ultra wide อยู่ที่ 5 ล้าน เลนส์หลักถ่ายรูปดีมากผม 64 ตัวนี้ถือว่า work มากครับผม กล้องหน้าสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากผมกล้องหน้าคือ 16 ล้าน คุ้มมากกับมือถืองบไม่เกิน 3,000 เยนเลยว่ามันคุ้มจริงครับนี่ซึ่งพีใช้งานมาพี่รู้สึกว่า happy มากกับตัวนี้นะครับดีไซน์ครับ อันนี้พีอัปเดตเป็นตัว Android เวอร์ชันล่าสุดในปี 2024 แล้วนะครับผมตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมมีประกันศูนย์ไทยด้วยนะ ซึ่งพีเช็คตอนที่พีซื้อน่ะ เดือน 3 ปีหน้าครับ ถือว่าเจ๋งมากครับนี่ครับ เป็น Magic OS นะผมเวอร์ชัน7.1 Android 13 ครับ ตัวนี้เห็นไหมว่าชิปผมให้ดูเลย 680 ROM 128 หน้าจอ 2388 คูณ 1080p ครับ หรือว่าพิกเซลนะครับ หรือว่าโอเคมากเลยซึ่งพี่ใช้งานมา พี่รู้สึกว่ามันมีความ smooth แล้วมีความลื่นไหลดีจริงๆครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับดูครับว่าในการปัดในการกดของหน้าจอ คือมัน feeling ดีมากครับ แล้วผมตัวนี้สามารถสแกนลายมือที่ปุ่มด้านข้างผมซึ่งในการสแกนก็ถือว่าสำหรับพี่นะ ถือว่า มันโอเคอ่ะถือว่าใช้งานได้โอเคสำหรับพีนะผม แล้วก็สแกนใบหน้าก็ถือว่ารวดเร็วทันใจครับ เป็นมือถือที่สำหรับพีรู้สึกว่าเกินคำว่าโคตรคุ้มค่า คุ้มราคาพีมอบให้เลยนะครับผมพีชอบตระกูลของเจ้าตัวที่เป็น HONOR มาก ส่วนตัวพีใช้ HONOR มาหลายรุ่นครับ HONOR น่ะคือมันเป็นอะไรที่ work มากครับ เห็นไหมว่าตรงโมดูลกล้องครับ HONOR จะมีเอกลักษณ์มากเลยผมของซีรีส์ X8 พวกนี้คือโมดูลกล้องมันมีความสวยงามครับ ซึ่งใครถามคนว่าพี่เคยใช้รุ่นท็อปไหม นี่ครับ ซึ่งพีใช้รุ่นล่าสุด Honor Magic 6 Pro พี่ก็ใช้รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าจอของ Honor อ่ะมัน touch ดีครับ ซึ่งรุ่นพี่มันก็ touch ดีมากอยู่แล้ว รุ่นน้อง X8 ยัง touch ดีขนาดนี้ครับ บอกเลยว่ามัน work มาก touch โคตรดีนี่ครับ อันนี้หน้าจอ touch ดีอยู่แล้วแหละตัวท็อปเนาะและปัจจุบันตัวนี้ครับผมบอกเลยว่ามันก็ยังคุ้มอ่ะเป็นตัว X8 ที่พี่รู้สึกว่าคุ้มมากครับลำโพงหนึ่งตัวเสียงขับออกมาสำหรับพีมันก็ไม่ได้แย่นะเอาตรงว่าเสียงถือว่าดีแหละครับ ดูเสียงครับ นี่พี่ขอเปิดเสียงนะ ตัวนี้ผม ซึ่งเสียงครับบางทีอ่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยคนถามว่าเสียงไม่ดีหรือเปล่าลำโพงหนึ่งตัวเอาตรงนะลำโพงตัวเนี้ยเสียงนี้เราผมนี่ครับ ผมตั้งค่าเสียงปึ๊บนี่ครับปึ๊บซึ่งพี่รู้สึกว่า touch นะกดง่ายมากเลย HONOR touch ดีมากครับผมตัวนี้นี่ ครับดูเสียงครับ
Even when you feel low, you can still go.
ลำโพงหนึ่งตัว
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm
คือลำโพง หนึ่งตัวเสียงก็ถือว่าใช้ได้สำหรับพีถือว่าโอเคมาก อาจจะไม่สู้2ตัวแต่คนถามเยอะว่าให้เปิดลำโพงให้ดูหน่อยนี่ครับผมลำโพงมันเป็นแบบนี้นะสำหรับพีเนาะสำหรับกล้องครับกล้องหลัง64ล้านพิกเซลผมสำหรับพีถือว่าดีมากครับมีแกลเลอรี่ด้วย ซึ่งพีไปสัมผัสในการถ่ายรูปมา ถือว่า feeling ของรูปภาพที่ไปสัมผัสมันเห็นไหมว่าพีใช้มันจริงครับตั้งแต่เดือนเมษาคิดว่าพีใช้นานเท่าไหร่ผมเกือบหลายเดือนแล้วนะพีใช้มาครับ ซึ่งบอกเลยว่ามัน work มากในการถ่ายรูปฟังเพลงดูหนังบอกเลยว่าคุ้มครับ แล้วหน้าจอขอบจอมันมีความบางที่ลงตัวมากครับ กล้องสับพีนะ ถือว่ากล้อง 64 บริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณด้านหลังก็ถือว่าดีครับนี่ครับ อันนี้กล้องหน้าให้ดูครับผมนี่เปรียบเทียบรุ่นพี่ให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวดูครับว่ากล้องมันสวยจริงๆ ซึ่งพีไม่ได้อวย คือกล้องมันก็สวยของมันครับ นี่อันนี้ด้านหลังครับผมดูครับ นี่ด้านหลังมีความ ultra wide ด้วยกันผมขนาดรุ่นราคา 3-4 หมื่นอ่ะตัวนี้รุ่นท็อปอ่ะก็ยังคุณภาพดีคิดดูว่ามันเป็นอะไรที่พีอยาก present มากว่ามัน work มากของเจ้าตัว Honor X8 ผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก เป็นข้อที่พีชอบจริงๆครับที่พีใช้งานมาคือเรื่องกล้องกล้องคือดี แล้วหน้าจอครับ รู้สึกว่า ROM ของ Honor อ่ะมัน touch แล้วมันติดนิ้วดีครับ คือมันสามารถสู้กับหน้าจอได้เป็น 120 เฮิร์ตซ์ได้สบาย เพราะว่า ROM ของ Honor ครับผมไว้ใจได้แล้วมีการผมแบ่งหน้าจอได้ด้วยนี่ครับ ซึ่งพีชอบมากในการแบ่งหน้าจอครับนี่ครับปึ๊บนี่ครับเราผมสามารถแบ่งหน้าจอได้ เช่นพีทำแบบ multi window เราสามารถแบ่งเป็น multi window ได้ผม ซึ่งบอกเลยว่ามัน work มาก พีชอบมากผมในการใช้งานพวกนี้นี่ครับ มันจะเป็นในการแบ่งก็คือ multi window นะครับ ไม่ใช่แบ่งหน้าจอเป็นครึ่งเนาะนี่ครับผม ก็ถือว่าในการแบ่งหน้าจอเป็น multi window ก็ถือว่าโอเคครับ ซึ่งพีใช้งานมา ก็เป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายครับผมฟังก์ชันต่างๆสำหรับพีนะก็ถือว่าปัดไปปัดมา Facebook IG Twitter อ่ะเล่นได้อย่างไหลลื่นครับแล้วเล่นเล่นเกมอ่ะตัวนี้บอกเลยว่า 680 ROV ปรับประมาณสักต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอครับ Free Fire Map ปรับสูงสุดได้สบายครับ Genshin Impact ปรับต่ำๆก็พอครับผม PUBG ปรับสมดุลก็พอครับต่ำๆเนาะในส่วน Netflix ครับให้ดูก่อนว่า Netflix เป็น L อะไรนะครับผมนี่ครับ Netflix จะเป็น L3 นะในส่วนของเจ้าตัวนี้ผมเพราะว่าถ้าจะเป็น L1 ต้องเป็นพวกเวอร์ชันใหม่ๆสำหรับพี่ไม่ค่อยดูหนังใน Netflix ในสมาร์ทโฟนหรอกพี่ดูแต่ในแท็บเล็ตก็ถือว่ารับได้ครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ Facebook ครับสำหรับพีเล่น Facebook บอกเลยว่ามันลื่นมากครับมีความลื่นไหลของ Facebook มากครับแล้วมันมีอะไรที่แบบสุดๆครับนี่ครับในการปัดไปปัดมาปัดไปมันโคตรลื่นครับแล้วมันมีความ smooth มากสำหรับการเล่น Facebook ที่ลงตัวจริงๆครับผมเจ้าตัวนี้แอปทางต่างๆสำหรับพีก็ถือว่าใช้พื้นฐานได้ปกติได้อย่างเงี้ยผมก็สามารถล็อกอินได้ปกติดีนะครับผมนี่ครับ body บอกเลยว่าสวยงามมาก เป็นมือถือที่ body อย่างสวยและเจ๋งมากครับอยาก present มากว่ามันเกินคุ้มครับถ้าเปรียบเทียบกับมือถือที่รองรับตัว 5G เนาะตอนนี้พีคิดว่าตัวคุ้มก็คือเจ้าตัว Realme 10T 5G ครับซึ่งราคา 3,200 พีรับของผมอย่าลืมไปชมในการแกะกล่องเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูผมพี่จะขอแนบลิงก์ตัวเจ้า Realme 10T 5G ด้านล่างบอกเลยว่าเป็นตัวที่คุ้มมากเหมือนกันครับอันนี้รับขึ้น 4G ผมหน้าจอ 90 Hz อันนั้นรับขึ้น 5G หน้าจอ 90 Hz หน้าจอก็ถือว่าอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้แต่เกรดของการดูแบบ Dimensity 810 รับขึ้น 5G บอกเลยว่า work มากครับเป็นมือที่มันโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาผมสำหรับนี้พี่เพจะขอจบคลิปผมในการรีวิวหลังจากพี่ใช้งานพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อพี่สั่งซื้อมาด้านล่างคลิปนี้ของตระกูล Honor และของ Realme 10T 5G หรือว่าสมาร์ทโฟนตัวที่คุ้มอยากแนะนำด้วยความจากใจจริงว่าซื้อมือถือต้องซื้อตัวที่คุ้มณปัจจุบันครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ราคาคือดีมากครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ